เช้าวันพุธ เช้าวันพุธที่สิบเก้า กุมภาพันธ์สองห้า หกแปด ถมต่อวันนี้ถมต่อถมสระต่อ คาดว่าเที่ยงคงจะแล้วเสร็จ คาดว่าเที่ยงคงจะแล้วเสร็จ เมื่อเช้านี่มาแต่สองโมงเช้าเลย เนี่ย รื้อออกแล้วตัวนี้ แฟนเติดแล้ว เนี่ยกำลังถมสระ ไม่เกินเที่ยงแล้วเสร็จ กรถมดิน เสียกร เสียกรใจดี
ทีมใหญ่ช่วยชาติ
ทุ่งเดินทุ่งบ้านกอถมไม่มีเต็ม แต่ยังไงก็สู้เมืองจีนเขาไม่ได้เมืองจีนนี่ภูเขาเป็นร้อยลูก เขาทลายลงทำเป็นเมือง บ้านเราขนดินมาถม ขีดความสามารถเทคโนโลยีมันต่างกัน ชาติพันธุ์ต่างกันเผ่าพันธุ์ต่างกัน ว่ากันไป บนดาวโลกบนดาวโลก เกิดมาแล้วก็ทำมาหากิน หากินไปหากินมาก็แก่ชราเดี๋ยวก็กลับคืนไปสู่ที่เก่า ดาวโลกของชั่วคราวแค่นั้น ถ้ายึดมั่นถือมั่นเมื่อไหร่ก็เป็นทุกข์ทันที รู้ละรู้วางรู้ปล่อย รู้ทางไปรู้การไม่กลับมาเกิดอีก พี่ พ่อพ่อบอลมันเย็นลูกเอาหันก็ได้แล้วแต่ <coughs> หิวข้าวแล้ว ทำงานตั้งแต่เช้าเกือบสี่โมงห้าโมงค่อยกิน กินวันละกี่มื้อสองมื้อบ่ สองเวลาบ่หรือสามเวลา
สามเวลาครับ เขาเจ้าคัดกระดานมันก็เลยบ่ได้กินเลย
กินกินหน่อยๆก็กินหน่อยๆก็ ก็ยังอ้วนอยู่
โอ้ห่อเข่าสามห่อเลย
<laughs> เออเอาเอา คือตาเนี่ยกินหลายปานใดก็บ่อ้วน แกชรามากขี้โรคเยอะแยะ เนี่ย ปีบต้นปีบ กำลังป่องอยู่สูงยอด กำลังถอดยอด
ถอยเข่าบ่ถอยเข่าที่เหยียบพักขีดมันหลาย แต่
ถอยเข้า เอาคนดันรถไถพักกินข้าวแล้ว เกิดมาหาอยู่หากิน เป็นไปตามกรรมเก่า วันนี้คือผลของเมื่อก่อน สั่งสมมาหลายภพหลายชาติ เสร็จแล้วก็มา ใช้กรรมบนดาวโลกมาสร้างกรรมใหม่อีก คนรู้ตัวก็ลดละไป คนไม่รู้ตัวก็มาทำกรรมหนักเข้าไปอีก ทำกรรมไม่ดีเสร็จแล้วก็ ไปเกิดใหม่ก็ ไปสู่ ภพภูมิที่ เรียกว่าทุกขติ ส่วนคนมาปรับตัวได้มารู้เรื่องมาแก้ไขตัวเองก็ มีสุคติเป็นที่ไป เผลอๆหลุดพ้นในชีวิตนี้ในชาตินี้ ในชาติสุดท้ายที่เป็นมนุษย์นี่หลุดพ้นแน่ รู้ทางไป รู้วิธี ก็ง่ายๆเพราะว่าศาสดาโคตมะของเราท่านบอกแล้วว่าละอุปทาน ละความยึดมั่นถือมั่นอย่างเดียว ละได้เต็มที่ผลก็ออกมา สามารถบรรลุได้สามารถหลุดพ้นได้ในชาตินี้ในชาติปัจจุบันโอเค พูดภาษาธรรมไม่น่าฟังเท่าไหร่ไม่เหมือนกับร้องเพลงเต้นล็อก เต้นหน้าเวทีหมอลำมันสนุกมากแต่เกิดมาก็ มันจะไม่ได้เป็นคนแล้วไปเรียนถามพระอาจารย์หลาย องค์หลายที่แล้ว ท่านบอกว่า ถ้ามัวเพลินอยู่ ก็มีทุกขติเป็นที่ไป ถ้าเกิดเป็นคนก็ยากจน เกิดมาหาอยู่หากินลำบาก คนที่เขาเกิดมา รับผลกรรมดีที่เคยสร้างสมไว้หลายภพหลายชาติหลายอสงไขยหลายกัปกัลป์ เกิดมาบนกองเงินกองทองมาอยู่สุขสบายร่างกายแข็งแรง โอเคพอใจในตัวเองแล้วก็ปรับ เพื่อความหลุดพ้น หรือจะเสพดาวโลกกลับมาเป็น มนุษย์ ลำบากยากเข็ญแล้วเป็นเดรัจฉานบ้างเป็น พูดผีปีศาจเป็นเปรตเป็นอสุรกาย โอเคพูดไปมากเดี๋ยวเพื่อนจะ ไม่พอใจ